ปี 2026 เนี่ยนะครับ มันกลายเป็นปีที่โลกเทคโนโลยีต้องจารึกไว้เลย กับการประลองครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง เราจะมาเจาะลึกศึกครั้งนี้กันครับ พอเข้าสู่ปี 2026 นะครับคำถามที่ได้ยินกันหนาหูเลยในวงการเทคโนโลยีก็คือ เฮ้ย ระหว่าง 2 ยักษ์ใหญ่ AI เนี่ย ใครกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายชนะ แต่ว่านั่นอาจจะเป็นคำถามที่ผิดมาตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะ เพราะเรื่องจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การแข่งกันว่าใครเก่งกว่า แต่คือการที่ทั้งสองค่ายเลือกเดินบนเส้นทางที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งน่าสนใจมาก งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสมรภูมิ AI ยุคใหม่หน้าตาเป็นยังไง ที่เกมมันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่การวิ่งไล่กดกัน แต่เป็นการสร้างทางของตัวเอง คือถ้าเราย้อนดูไทม์ไลน์กันเนี่ย จะเห็นเลยว่าช่วงปี 2023 ถึง 2024 เนี่ย มันเป็นเหมือนเฟสไล่ตามกันครับทุกคน สร้างโมเดลคล้ายๆกันหมด แต่พอมาปี 2025 เริ่มเห็นความต่างละ แล้วพอถึงปี 2026 โอ้โห ชัดเจนเลยครับว่า OpenAI กับ Google เขาเลือกทางเดินคนละเส้นแบบเคลียร์ แล้วดูส่วนแบ่งตลาดนี่สิครับ จริงอยู่ที่ ChatGPT ยังนำอยู่เยอะนะ แต่การที่ Gemini โตพรวดขึ้นมาขนาดเนี้ย มันเป็นสัญญาณที่ชัดมาก ๆ เลยว่า กลยุทธ์ของ Google ที่เน้นเอา AI ไปฝังอยู่ในทุกอย่างที่คนใช้อยู่แล้วอ่ะ work ครับ มันได้ผลจริง ๆ โอเค เรามาเริ่มกันที่ฝั่ง OpenAI ก่อนเลย เส้นทางของค่ายนี้ชัดเจนมากครับ คือการมุ่งไปให้สุดทางในเรื่องพลังสมองของ AI เพียวๆเลย OpenAI เขาวางตำแหน่ง GPT 5.2 เอาไว้ ให้เป็นเหมือนกับนักคิดชั้นเซียนเลยครับ เป็นนักปรัชญา เป็นนักคณิตศาสตร์อัจฉริยะ คือเชี่ยวชาญแบบสดๆ ในเรื่องการใช้เหตุผลกับตรรกะที่ซับซ้อน และตัวเลขนี้นี่คือข้อพิสูจน์ที่แบบ โห ชัดเจนสุดๆ ไปเลย GPT 5.2 เนี่ยสามารถทำคะแนนเต็ม 100%ในการสอบคณิตศาสตร์ที่ว่ากันว่าหินที่สุดอย่าง AME คือไม่เคยมี AI ตัวไหนทำได้มาก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่ใช้เครื่องมือช่วย นี่คือครั้งแรก กราฟนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ จะเห็นว่าแท่งสีเขียวของ GPT 5.2 เนี่ยพุ่งสูงกว่าสีน้ำเงินของ Gemini ในแทบทุกด้านที่ต้องใช้การคิดแบบลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นโจทย์วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือแม้แต่การเขียนโค้ดที่มันซับซ้อนมาก แล้วสำหรับคนที่เป็น Programmer ล่ะ มันแปลว่าอะไร ก็แปลว่าโค้ดที่ AI ตัวนี้เขียนออกมาเนี่ย มันจะน่าเชื่อถือมากๆ มีโอกาสเกิดบั๊กน้อยลง แล้วก็เอาไปใช้ในงาน production ได้จริง ๆ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมมันถึงกลายเป็นตัวเลือกแรก ๆสำหรับการสร้างฟีเจอร์ใหม่ ๆ ที่ยาก ๆ ทีนี้พลิกมาดูฝั่ง Google กันบ้างครับ แล้วเราจะเห็นภาพเลยว่าวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ย มันพา AI ไปอยู่ในบทบาทที่แตกต่างจาก OpenAI แบบคนละขั้วเลย แล้วอะไรคืออาวุธหลักของ Gemini คำตอบคือ ไม่ใช่ตรรกะที่คมกริบครับ แต่เป็นความสามารถในการเห็นภาพใหญ่ การรับรู้บริบทที่มันกว้างขวางมหาศาล Gemini 3 เนี่ยมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Context Window หรือถ้าให้พูดง่ายๆ ก็คือหน่วยความจำระยะสั้นของมันนะครับ ที่จำข้อมูลได้มากถึง 2 ล้านโทเค็น คือตัวเลขนี้มันเปลี่ยนเกมไปเลยจริง ๆ แล้วการมี 2 ล้านโทเค็นเนี่ยมันปลดล็อกอะไรได้บ้าง คือมันทำให้ Gemini ทำอะไรที่เมื่อก่อนทำไม่ได้เลยครับ อย่างเช่น การวิเคราะห์โค้ดทั้งโปรเจกต์ได้ในทีเดียว หรือสรุปวิดีโอยาวๆหลายชั่วโมงได้ในพริบตา คือมันเหมือนเรามีคลังความรู้ส่วนตัวขนาดมหึมา ที่ค้นหาอะไรก็เจอ ความแตกต่างในความคิดนี้มันชัดมาก ๆ เลยนะครับ แม้กระทั่งในสงครามการสร้างวิดีโอ คือฝั่ง Google Veo 3 เนี่ยเขาเน้นเลยว่าต้องสมจริง ต้องพร้อมใช้ มีเสียงมาให้เสร็จสรรพในตัว ในขณะที่ Sora 2 ของ OpenAI จะเน้นไปที่การสร้างคลิปที่ยาวขึ้น มีความต่อเนื่องสูง เพื่อให้คนเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้อีก และในปี 2026 นี่เองครับ ปรัชญาที่ต่างกันสุดขั้วของทั้งสองค่าย ก็ได้กลายมาเป็นรูปเป็นร่างที่จับต้องได้ ที่เราเรียกกันว่า AI Agent พูดง่ายๆก็คือเป็น AI ที่ไม่ได้แค่ตอบคำถาม แต่ลงมือทำอะไรบางอย่างแทนเราได้จริง ๆ มันเลยออกมาเป็นผู้ช่วย AI 2 สไตล์ที่ต่างกันชัดเจนครับ Operator ของ OpenAI เนี่ยถูกสร้างมาให้เป็นเหมือนยอดฝีมือบนโลกอินเทอร์เน็ตเลย ส่วน Project Mariner ของ Google ก็ถูกสร้างมาให้เป็นผู้รู้ใจบนอุปกรณ์ของเรา ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ Operator ก็เหมือนกับเรามีเลขาส่วนตัวที่คอยท่องเว็บให้ สั่งให้ไปจองตั๋วเครื่องบิน หรือไปสั่งของออนไลน์ให้หน่อย ส่วน Mariner นี่จะเหมือนผู้ช่วยที่ฝังอยู่ในมือถือเราเลย มันจะรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็คอยช่วยกรอกข้อมูลข้ามแอปให้แบบอัตโนมัติ คือรู้ใจสุดๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ มันก็เลยนำมาสู่บทสรุปสุดท้ายครับว่า การเลือก AI ในปี 2026 เนี่ย มันไม่ใช่คำถามว่าใครดีกว่าใคร แต่เป็นคำถามว่าเราต้องการปัญญาแบบไหนกันแน่ และภาพนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ คือการต่อสู้ระหว่าง 2 เส้นทางของ AI หนึ่งคือ OpenAI ที่เป็นเหมือนสมองอัจฉริยะที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านปะทะกับ Google ที่เป็นระบบนิเวศขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกัน ตารางนี้ก็เลยช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า แล้วใครควรจะใช้ AI ตัวไหน อย่างเช่น ถ้านักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการความแม่นยำทางตรรกะแบบสุดๆ ก็ต้องไปที่ OpenAI แต่ถ้าเป็นผู้ใช้ทั่วไปที่มองหาความคุ้มค่า Google AI Premium ที่พ่วงพื้นที่เก็บข้อมูลมาให้ด้วย ก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่า สุดท้ายแล้วตัวเลือกมันก็มีอยู่ 2 ทาง คือระหว่างปัญญาบริสุทธิ์ ที่เน้นความสามารถในการคิดอย่างเดียว กับอรรถประโยชน์ประยุกต์ ที่เน้นการนำไปใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน 2 แนวคิดที่ทรงพลัง แต่ก็แตกต่างกันมากๆ เพราะฉะนั้นครับคำถามสำหรับอนาคต มันอาจจะไม่ใช่ว่า AI ตัวไหนฉลาดกว่ากันอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นคำถามที่ว่าเราต้องการความฉลาดแบบไหนกันแน่ เราต้องการผู้เชี่ยวชาญที่คิดได้ลึกซึ้ง หรือเราต้องการผู้ช่วยที่อยู่เคียงข้าง และพร้อมช่วยเหลือเราในทุกๆ เรื่อง การเข้าใจความแตกต่างนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะพาเราไปสู่ยุคใหม่ของปัญญาประดิษฐ์